ข้าวมันไก่จ้ะพี่น้อง ข้าว จานข้าว กินด้วยกันแซ่บๆ เพื่อนๆทุกคน โอ้อยากตับเอาวะ
เอา
เป็นแถมมาให้สองคู่ มีไตกับมีแต่เราเรื่องหน่อยว่าเป็นแต่กินเอาว่าไต
มันยากบอกได้ไหม มันบอกอัน
มันเอิดใจยาก
เฮ็ดดีจังบอกสาวอันไม่รู้คลิปไหม ไว้มีโลกก็สิบ่บอกแล้วจักเที่ย
เดี๋ยวบ่พอจำ
อัน
เดี๋ยวบ่สุกต้องเขา
อัน ไตไก่ก็สิบ่บอกจักเที่ยว่าอย่าไปกิน
อืม
แต่แต่ปานนั้นย่างเข้าตลาดก็ได้ปิ้งตับปิ้งไตมาให้หลานกินอยู่ปานนั้น
ไม่หยัง
อืม จับจับ ก็สีใส่สีใส่ สีใส่เป็นโตเป็นขาพี่น้องมามากินน้ำกันแซ่บแซ่บ แซ่บคักเฮ็ดเองทำเอง บ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นมันบ่ได้กินบ่อิ่ม ไก่ก็ต้มเป็นโตน้ำซุปก็เป็นหม้อข้าวก็เป็นหม้อ
เอาบ่ ทันได้กัดได้ล่ะสิ
แล้วไปกินโซยน้ำเนี้ย
เขาละเบิดเอาบ่
<laughs> เขาละเบิดก็แบ่งเอาไปยัง
อิ่มแล้ว
นะมา
ก็บ่ไปตักเลย ไม่ยังจะมาแบบ
แม่เอาน้ำแม่มาให้เขา
อิ่มแล้ว
ปรากฏคือปลาตักเนี่ยย้ายหลายเป็น
อืม
ยังคือหลายตักหลายกว่า ไปกินหยังมากที่อิ่มไว้แต่
น้ำซุปเบิดเป็นถ้วยแล้วคุณ
อืม
เก็บไปกินรอบเดียว
แล้วอิ่ม
บ่ได้น้องยังให้ตู้เย็นบ่ได้
พอแล้ว
สิห่อไปนำเอามื้ออื่น บ่กินหรอกนะสิกินยามมื้อเช้ายามตื่นมา
อืม
ตอนหาตื่นสวย อย่าตื่นสี่โมง แต่ว่าไปโรงเรียน
ที่ว่าเป็นอย่างวันอาทิตย์ ว่าไปนะ
ไปกินหน้ายามตื่นมา
อืม วันนี้ห่อไปกินก่อนนอน
แต่ว่ายามตื่นเถอะ ก็สิบักสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่ล่ะกินแล้วจังนอน
อืม
ว่ามันสิกินก่อนนอนเนาะก็เลยว่า พอแล้วเนาะ
ไหนใส่น้ำแข็งเนาะ ใส่แก้ว
ก็บ่แม่นแนวเนาะ
น้ำซุปก็เบิดเท่านี้ติ
อืม
อันนี้ก็ต้มไหมติ
หมาอยู่
ติ อ่ะตักอะไรหลายมันหลาย ยายนี่เห็นบ่เบิด คือจะตักให้ยายหน่อยๆอันแรกนี่จะคูณจาน
อืม มันเอาขึ้นบ่ได้เด้นี่มันบูดเด้นี่
แม่น
ว่ามันอิ่มเด้นี่บัดได้แค้น
อืม ได้น้ำจิ้มแล้วอันขิงใส่น้ำบ่
ไป ไปสองหัว
นี่แหละว่า นี่แหละว่า ต้มไว้แล้วก่อนห้าเราตำใส่มันก็สิจืด บ่ฝานเบิด ว่าสิซื้อหมูเป็นขา ซื้อเป็นขานะซื้อเป็นโอ่งไหมตะกี้โลละหกสิบนึง
แพง เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้แปดสิบ
เดี๋ยวนี้แปดสิบกว่าพุ่น
อืม
แปดสิบห้าบ่
ก็เลยว่าเลยอืมเลยเอาเป็นตัว
เห็นอยู่มั่งมีดอกแปดสิบห้า
เอาเป็นตัวก็สิได้กินทุกชวนส่วนชิ้นส่วน
เอ้า เอายายบัวไปตลาดแล้วแม่ก็ไปรับของติ
อืม
อืมยายจะซาเล้งไปไปปากทาง กลับมาก็ลงปากทางบ่ให้แม่เขามาส่งแล้วก็ขี่ซาเล้งเข้าบ้าน
ไม่รู้อ่ะ จ้ะ ไม่รู้ว่าย่าไปตลาดอ่ะ
นอนฝันอยู่นะ
บ่รู้แล้วมันนอนบ่ลุกเนาะแต่ว่ายายมาแต่ตลาดเด้
ตื่นอะตื่น
แต่ว่าซื้อขนมมาฝากกันลุกขึ้นมามากินขนมแล้วก็ไปเลยเขาก็มาวางหาโมง มาซักผ้า
ไปเล่นอยู่ไส
เดี๋ยวนี้หน้า
ซักผ้าตากผ้าแล้วก็ไป
อะไรนี่หน้า
ไปสองรอบค่ำพอดี
น้ำเต้าอยู่ จะเครื่องถ้วย
เขาไม่ได้ดอก
ไปเวลาไปตักอีกไหม น้ำซุปคือแซ่บ
มันไปใส่โซลาร์เซลล์เนาะ ติดไว้บ่ใส่ติเฮ็ดหยัง
มันร้อน
อืมเต็มคือห้องมันเต็มอ่ะ
บ่มันใช้ไฟบ่เบิด
บ่ได้ใช้ไฟเนาะ
มันมีหมอเก็บ ต้องซื้อหมอแบบ
ไฟมันอั่น ไฟมันคันบ่ใช้จั่งซี้มันก็ หลายมันล้นมันหยังคันมันแดดดีน่ะ
อืม แดดคักมัน
เอ๊ะขนาดเปิดแอร์ตัวนี้ห้องตัวเดียวยังห้องเนาะ
มันบ่พอกำลังมัน
ต้องได้เปิดตัวในครัวก่อนแล้วพอโซล่าร์มันเซาค่อยไปปิดตัวในครัว
ร้านอาหารน่ะแอร์เปิดสี่โมงเช้าปิดหกทุ่ม
เอ๊ะเฮ็ดหยัง
เก็บของเก็บเงินเก็บคำเป็นผู้จัดการอยู่หั้นล่ะ
ธุรกิจดี
กินก็เสิร์ฟอาหาร
รายได้หลักสิบล้าน
กินก็เป็นสาวเสิร์ฟ
หน้าหนาวเขาถึงไปเที่ยวหลาย
อืม พอได้ขายอยู่บ่เนาะ อาหารการกินก็พอได้ขายอยู่คนก็พอ
บ่คันหน้าหนาว
มีอยู่ หน้านี้หน้าเบิดฝน
คนสิไปเที่ยว
แสดง แสดงว่าช่วงโควิดบ่มีคนไปพุ่นเลยเนาะ
แล้วแล้วเขาบ่ไปอ่ะ
แต่ถ่ายคลิปก็ลืมอันนี้ แต่ถ่ายคลิปยังลืมเซาถ่ายเนาะ ถ่ายแปดชั่วโมงเหรอ
อืม
มันหานาทีละติ
เกินไปคลิป ก็ปิดไป
ปิดคลิป
แม่มึงจะว่าหกชั่วโมง